สวัสดีครับพบก็ผมนะบเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะบีฟิล์มนะครับถักทายเอฟซีช่วงบ่ายๆนะครับตอนนี้แมงกะบีนะครับก็เพิ่งกลับจากบางกะบือมาเนาะไปซื้อของมานะครับก็หลักๆก็ซื้อพวกตะปูที่เราจะใช้นะครับตีงานไม้นะครับแล้วก็ซื้อน้ํามันดีเซลมาน้ำมันดีเซลนี่คือเอามาพวกล้างนะครับพวกเครื่องมือช่างนะเวลาเราทําน้ํามันเราซ่อมรถเนี่ยเราเอาไปล้างนะครับ อแล้วก็ซื้อไก่มาให้เจ้ามอมด้วยนะครับแล้วก็อผมกินเกาเหลาเนาะก็กินไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวจะเอขยำข้าวนะครับนะเดี๋ยวก็จะขยำข้าวเอาไว้ให้เจ้ามอมกินนะครับก็มีเกาเหลาแล้วก็เไก่นะครับไก่ทอดนะซี่โครงไก่ทอดที่ผมซื้อให้มันมานะครับทุกท่านทุกคนครับผมก็ตักข้าวนะครับใส่เกาเหลาแล้วนะ เอออันนี้ไก่นี่โคงไก่อยู่นี่จเย็นนะมอมจะเย็นอืมชิมก่อนไหมฮะชิมชิมโค้งไก่ก่อนไหอืมอืมให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน ให้จิมกันหน่อยหนึ่งนะอันนี้ไม่ให้ชิมแล้วนะอันนี้จะเอาไว้ขยำไม่กินแล้วนะนะครับแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเ,เอาไว้ให้นะครับไป มาบอกอดใจไม่ไหวแล้วใชนะ่ไหมเดี๋ยวประมาณคุ่งนี้นะทุกคนนะผมเดี๋ยวผมจะดูอาการจะมองเพราะว่าข้างหลังนั่นมันคันแล้วผมจะถ่ายรูปไปให้หมอเขาดูว่ารักษายังไงถ้าถ้าฉีดยาได้ก็จะพามันไปฉีดยาเพื่อรักษานะครับไม่รู้ว่ามันเป็นโรคผิวหนังนี่แหละนะครับมันเป็นโรคผิวหนังนี่ครับทุกคน สงสารมันครับมันเกาจนขนมันร่วงแล้วก็เอ,อมันมีผื่นที่ขามันอะ อันนี้ก็ให้กินกับข้าวด้วยแล้วก็ให้กินแบบไม่ไม่ได้ผสมข้าวด้วยนะทุกคนอันนี้เราให้ให้ให้จมอมนะครับส่วนมอมตัวเมียเนะี่ยถ้าเกิดว่าจมอมมันกินเหลือก็เดี๋ยวเขาก็โซโล่เองแหละครับทุกท่านอืนี่ตูดไก่ ตัวไก่อืมโครงนี้ซื้อมาสามสิบบาทนะทุกท่านนะครับ คือพวกไก่ทอดอะไรพวกเนี้ยผมผมเลิกกินแล้วนะผมให้หมากินได้แต่ผมตัวเองตัวผมเองไม่กินนะนะครับนี่ โอเคครับทุกคนกเดี๋ยวจะเอาเออขันเนาะให้ให้จะมอมอ่าโอเคครับผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไก่ขยะไม่จะมอมเกินน่าจะมอมมะเดี๋ยวกวินนี่ก่อน เก็ขยำนะครับอันนี้เป็นน้ำเกาเหล่านะทุกคนนะนะครับอันนี้มอมได้กินแบบสุดยอดแล้วนะครับมามามอมบอกว่าไม่ต้องป้อแล้วเดี๋ยวมอมจะโซโลเอง นะครับอ่ะยังก็จัดไปมอนนะตอนนี้เจมอมก็ค่อยๆกินนะครับผมก็ล้างชามก่อนอ่ะเอฟซี FC ก็ดูจะมอมกินไปนะครับ แต่ว่าไม่อยู่ที่ผมนะแต่ผมขอนั่งงชามสักคู่หนึ่งนะครับ จะมอมก็ค่อยๆกินนะครับทุกท่านค่อยกินนะมอม เด๋ยว <laughs> ยังไงพวกนี้ผมจะถ่ายรูปนะครับไปตรงจุดบริเวณข้างหลังเจ้ามอมนะให้ให้หมอหมอดูว่าอาการเนี้ยอาการที่เจ้ามอมคันหลังเนี้ยแล้วมัมีผื่นขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นโรคอะไรนะครับ กลัวกลัวมันจะเป็นโรคไอเนี้ยทุกคนอะไรโรคขี้เรือนนะครับเพราะผมเห็นแบบคล้ายๆเรือนเหมือนกันนะเพราะว่าขดมันร่วงมันไม่ขึ้นนะนะครับสงสารตรงที่ว่ามันมันจะเกาตลอดเวลาเวลาคันนะนะท่านนะครับเดี๋ยวจะรีดเนินการนะครับเพราะว่าผมก็รอจังหวะที่เงินออกแล้วก็จะได้พาเจมอมไปรักษาตัวทันนะครับ ถ้าผมไปถ่ายคอนเทนต์แล้ว,วผมไม่ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นอะไรอนะนะครับตอนที่เราอยู่บ้านเนี่ยเออเราก็ดูแลมันให้ดีที่สุดอ่ะนะครับวันนี้เจะามอมก็ได้กินไก่ทั้งแบบว่าให้กินเปล่าๆกับอ่าขยะเมื่อข้าวกินนะครับ วนจะมอมเัวเมียนะครับยังไงก็ได้กินต่อจากจะมอแมแน่นอนเพราะว่าจะมอมกินไม่หมดหรอนะครับเนี่ยทําท่ากินแบบนี้ไม่ได้กินเยอะนะนะครับมอมเป็นหมาที่แบบกินกินน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อพวกไก่พวกอะไรเนี่ยมันกินได้เยอะอยู่นะนะครับแต่ถ้าขยะมข้าวให้แล้วเนี่ยกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าข้าวมันก็กินเหมือนกันนะเนาะ ทุกท่านยมันก็ได้กินน้ำซุปนะครับของเข้าเหลาอ่ะนะนะครับก็แน่นอนนะครับเดี๋ยววันที่เลี้ยงลงทานนะครับก็เอาอ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับมาให้จะมอมกินนะครับทุกท่านนะครับนี่แหละเดี๋ยวเจ้าสองตัวที่บ้านมอมสองตัวที่บ้านก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะเดี๋ยวจะทำเอาไว้ให้ จะมองอือเออนี่นะครับตะโคนตะปูนะฮะ ซื้อตะปูมามันก็จะมีขนาดของมันอยู่ตัวนี้คือสามนิ้วตัวนี้คือสี่นิ้วนะครับเพราะว่าขนาดมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ดูความหนาของของเนื้อไม้ว่าเอาตะปูไปเทียบเวลาเราตีเข้าไปแล้วมันเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องตีติดกับไม้อีกชิ้นหนึ่งนะครับตะปูเนี่ยหลักๆก็คืองานไม้โดยเฉพาะนะครับ นี่นะงานไม้โดยเฉพาะนะครับทุกท่านแล้วก็น้ำมันนะครับดูนี่นะน้ำมันอันนี้ผมก็เอาไปเติมเป็นแบบกรรอนนะทุกท่านตัวเนี้ยถังนี้มันบรรจุได้สามลิตรนะครับ นะมันก็จะมีขีดบอกนะครับตัวนี้นะน้ำมันเนี่ยผมเอาไว้ล้างมือเวลาที่ผมซ่อมรถนะครับหลกัหลกๆกันนะอถ้าเติมก็ได้ก็คือเติมรถอีแท็กัน,นะครับแต่รถอีแท็เนี่ยผมผมเติมน้ำมันมามาเยอะเหมือนกันเติมมาเต็มถังลน,นะ แล้วก็ได้ซื้อน้ํามาแพ็คหนึ่งแล้วก็ซื้อยาการยุงมาอันนั้นอยู่อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วท่านนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เสร็จแบงค์บีจะได้ทางานที่บ้านต่อนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอการที่ไฟ์สดในยาม่้าคืนนะครับช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยหน่อยเนาะนะครับผมก็สําหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ